โอเคครับผมมาจากเขียนสคริปต์ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ 900 คำเกี่ยวกับ 2026 Thailand Missile HAL AMCA และราคาโดยมีintro 30 วินาทีแรกแบบดึงดูดผู้ชมจากนั้นดำเนินเรื่องต่อเนื่องจนจบ เหมาะสำหรับการพากย์ลงคลิป สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Garage วันนี้ผมมาจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวใหญ่ที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทย ปี 2026 นี้เราจะได้เห็นการอัปเกรดครั้งสำคัญของกองทัพไทย กับขีปนาวุธและเครื่องบินขับไล่ HAL AMCA รุ่นใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าทั้งเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะระดับโลกและราคาที่หลายคนอยากรู้มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อกองทัพอากาศไทยแน่นอนครับ เสียง Transition เข้าสู่เนื้อหา ในปี 2026 ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การเสริมสร้างกำลังทางทหาร และสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการเข้ามาของ HAL AMCA หรือ Advanced Medium Combat Aircraft จากประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ HAL AMCA ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันถูกออกแบบมาเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 มีทั้งความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เร่งหลัง หรือที่เรียกว่า Super Cruise มีระบบเรดาร์สแกนแบบ AESA ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ไกลและแม่นยำ อีกทั้งยังมีอาวุธซ่อนภายในลำตัวเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม สำหรับประเทศไทยนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่เป็นการลงทุนในระบบขีปนาวุธและเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้กองทัพไทยยกระดับขึ้นมาใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค เรื่องของขีปนาวุธ หนึ่งในประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจคือการบูรณาการขีปนาวุธรุ่นใหม่เข้ากับ AMCA โดยประเทศไทยมีการพูดถึงการใช้ Astra Mark II ขีปนาวุธพิสัยไกลแบบยิงนอกสายตา ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 160 กิโลเมตร รวมถึงขีปนาวุธโจมตีระยะใกล้ที่ใช้ในสถานการณ์การรบประชิดตัว และยังมีขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินแบบแม่นยำสูง ที่สามารถใช้กับภารกิจหลากหลาย ราคาของขีปนาวุธเหล่านี้อยู่ในช่วง 15 ล้านบาทไปจนถึง 100 ล้านบาทต่อ 1 ลูกขึ้นอยู่กับชนิดและสมรรถนะหากคิดรวมทั้งชุดอาวุธสำหรับฝูงบิน 1 ฝูงแล้ว ค่าใช้จ่ายอาจสูงเกิน 8,000 ล้านบาทได้เลย เรื่องของราคาเครื่องบิน HAL AMCA ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าราคาต่อเครื่องของ AMCA จะอยู่ประมาณ 3,200 ถึง 3,800 ล้านบาทไทยหรือราวๆ 90 ถึง 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าถูกกว่าเครื่องบิน F-35 ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาสูงกว่า 4,000 ล้านบาทต่อเครื่อง หากประเทศไทยต้องการจัดหาฝูงบินแรกจำนวนประมาณ 12 ลำพร้อมด้วยขีปนาวุธและระบบสนับสนุนทั้งหมด งบประมาณรวมอาจพุ่งสูงถึง 50,000 ถึง 60,000 ล้านบาท หรือประมาณ 1.5 ถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่สูงมาก แต่สำหรับการป้องกันประเทศและการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันภัยทางอากาศ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เหตุผลที่ไทยเลือก AMCA หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงเลือก HAL AMCA แทนที่จะซื้อจากสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียคำตอบง่ายๆคือ ราคาเหมาะสมกว่าเมื่อเทียบกับ F-35 หรือ Su-57 เทคโนโลยีทันสมัยเช่นระบบล่องหนเรดาร์ขั้นสูงและอาวุธภายในลำตัว ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีไทยอาจได้รับโอกาสถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน และเข้าร่วมในการซ่อมบำรุงหรือผลิตชิ้นส่วนร่วมกับอินเดีย ความคล่องตัวทางการเมืองการทำงานกับอินเดียไม่ได้มีข้อจำกัดมากเหมือนการซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกา ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การที่ไทยจะได้ครอบครอง HAL AMCA ในปี 2026 นั้นไม่ได้หมายถึงเพียงการมีกำลังรบเพิ่มขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับกองทัพอากาศไทย ในเวทีโลก ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต้องจับตามอง เพิ่มความมั่นใจในการป้องกันน่านฟ้า ทำให้ไทยสามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบร่วมกับประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงได้มากขึ้น ช่วยสร้างความเชื่อมั่นทั้งในด้านการทหารและการทูต อย่างไรก็ตาม โครงการนี้ยังมีความท้าทายอยู่หลายประการ เช่นความล่าช้าในการพัฒนาเครื่องบิน AMCA ของอินเดียความไม่แน่นอนทางการเมืองและงบประมาณที่อาจกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่ถ้าแผนการเดินหน้าตามที่วางไว้ ปี 2026 จะเป็นปีที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันทางอากาศอย่างแท้จริง ช่วงปิดท้าย นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ 2026 Thailand Missile HAL AMCA และราคาที่จะเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยอย่างสิ้นเชิง คุณคิดอย่างไรครับ การลงทุนมหาศาลนี้คุ้มค่ากับความมั่นคงของประเทศหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาการาชแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ